beautiful and beautiful 2010ค่ะทุกคนเย้ yeah! ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะปกติทุกเทศก,กาลเนี่ยนะคะซีก็จะมีคลิปเพี้ยนเพนมาให้เพื่อนๆได้ดูอยู่แล้วแต่ว่าซีมีของขวัญมาให้สําหรับปีใหม่นี้ด้วยตามที่เห็นในคลิปนะคะและของขวัญของซีก็คือตึกตักตึกตักทน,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 นเทนเท้ Samsung Omnia 2 White รุ่นใหม่ล่าสุดเลยทีเดียวค่ะโอ้โหอยากรู้ใช่ไหมว่าทาําไมเครื่องนี้จะต้องเป็นของขวัญให้กับเพื่อนๆด้วยไปดูฟีเจอร์เลยดีกว่าจ้า ฟีเจอร์ที่หนึ่งนะคะทีสีชอบชอบก็คือจอคมภาพชัดเดี๋ยวจะลองให้เดิมรูปแรกของกล้องตัวนี้ชัดแจ๋แวแววซะขนาดนี้ถ่ายออกมานี่กลายเป็นดาราเกาหลีเลยเป็นจริงคนถ่ายหน้าตาดีด้วยะคะ่ะแล้วก็ใจจุกนิกเลนึงนหะคะเห็นได้ว่านี้จอก็ชัดภาพก็ชัด h ัลโหล e ทสเตสแฮปปี้นิวเอียร์สองสิบำหรับคนที่ได้เครื่องนี้ไปนะคะคลิปนี้ ถูกถ่ายทำอยู่ระหว่างการถ่ายทําเลยทีเดียวและซีก็จะไม่ลบด้วยเพราะว่ามั่นใจมากว่าดูดีหรอใครได้ไปก็ดีใจด้วยนะคะที่สําคัญนะคะที่กล้องโทรศัพท์มือถือทุกรุ่นเนี่ยตอนนี้ควรที่จะทําได้แล้วนะคะและเครื่องนี้ก็ทําได้ดีก็คือว่าอย่างรูปเมื่อกี้ที่สีถ่ายขึ้นไปสีสามารถอัปโหลดลงไปบน f a c e b o o k ได้เลยทันทีค่ะตอนนี้กล้องถ่ายรูปยังไม่สามารถทําแบบนั้นได้ ถ้าเพื่อนๆยังมี a c คเคา t อื่นๆบน Social ลเน็ตเวต่างๆนะคะก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันมาลงได้แล้วก็หรือว่าจะ browse เล่นเว็บต่างๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะว่ามันมี Opera Browser มาให้แล้วนะ่เดงอยากได้แล้วใช่ปะล,ล่า <c oughs> ไม่ให้เอ้ยไม่ใช่เอาล่ะคนที่อยากได้นะคะวิธีการง่ายๆทายมาดูว่าซีชอบฟังก์ชันไหนที่สุดที่เมื่อกี้ซีได้บอกมาบอกใบให้เราหนึ่ง แล้วส่งอ e ีเมลมาหาซีนะคะว่าซีชอบฟังก์ชันไหนที่สุดที่เมล c at cmeagain com ให้เขียน subject มานะคะซีจะได้หาเจอง่ายๆว่า Omni a to white แล้วก็ตอบมาว่าฟังก์ชันไหนคือฟังก์ชันที่ซีชอบที่สุดมันง่ายอย่างเงี้ยละโอเคแล้วซีจะทำการประกาศผลนะคะในวันที่14กุมภาจะส่งทั้งอ e ีเมลไปให้คนที่โชคดีแล้วก็มาเช็คในเว็บไซต์นี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวซีจะประกาศบนเว็บด้วย เอาเป็นว่าซีจะรอเมลเ,เพื่อนๆอยู่นะคะซีชอบฟังก์ชั่นไหนนะแล้วต่อมานะคะ uh,